สิ่งที่ผมกำลังจะแฉอยู่ทุกวันนี้ก็คือผบ.ต่อศักดิ์ใช้เงินจากเว็บพนันทุกเว็บจากเครือข่ายทุกอันจากเว็บพนันอบายมุขทุกอย่างหล่อเลี้ยงพี่น้องครอบครัวแสดงว่าคุณเนี่ยจิตวิญญาณความเป็นตำรวจคุณไม่มีเลยแล้วถามว่าคุณมีบ้านอยู่อังกฤษวันนี้ปปชก็ยุติเรื่องคุณรับราชการเนี่ยจนทั้งคุณซื้อบ้านอยู่อังกฤษได้ยังไงคนที่มีบ้านอังกฤษได้มันต้องเป็นมหาเศรษฐีถูกไหมครับมันต้องไปย้อนดูภูมิหลังว่าภูมิหลังเนี่ยคุณมีสตางค์มาหรือมาหรือเปล่าแล้วคุณได้เงินจากอะไรมาผมไม่เอ่ยชื่อเรื่องนี้ว่าเกี่ยวกับผบ.ต่อศักดิ์นะแต่ผมเอ่ยว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับบิ๊กต่อที่ผมไลฟ์สดเมื่อคืนเส้นทางการเงินของยาเสพติดไอซ์พันห้าร้อยกิโลกรัมจ่ายรายเดือนทุกเดือนให้บิ๊กต่อเดือนละสิบล้านไม่พอวันที่มีการขนพิเศษก็จ่ายเพิ่มอีกสิบห้าล้านแล้วเงินเข้าไปเต็มไปหมดแต่ก็ไม่ดำเนินคดีเพราะเป็นบุคคลพิเศษในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผมขึ้นไปคุยกับท่านบนห้องทำงานว่าพี่พี่อย่าแกล้งผมเลยพี่ก็เป็นผบ.ไปแล้วแล้วเรื่องเว็บพนันพี่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าผมไม่ได้รับเว็บพนันผมก็ทำงานให้พี่พี่ก็เป็นผบ.ไปแล้วพี่ก็ต้องอโหสิทุกคนน่ะนะส่วนผมไปจับกำนันนกไปจับเป้รักผู้การอาจจะกระทบกับลูกน้องพี่ ผมก็ไม่รู้แต่วันนี้พี่เป็นผบ.แล้วพี่ก็เปลี่ยนงานผมไปสิพี่ไม่อยากให้ผมทำอะไรพี่ก็เปลี่ยนงานผมไปสุดท้ายก็เปลี่ยนงานผมไปคุมจราจรและผมก็บอกกับท่านว่าถ้าพี่แกล้งผมนะมันจะกลับไปหาพี่พันเท่าทวีคูณเลยเพราะผมไม่ได้รับแต่คนรับมันคือพี่เห็นไหมครับสุดท้ายความจริงก็ปรากฏ แต่มันใช้เวลานานหน่อย